ปีนี้ประเทศไทยนะครับถูกลดระดับชั้นจากประเทศมีเสรีภาพบางส่วนเป็นประเทศไม่มีเสรีภาพนะฮะจากกรณีหลักๆนะครับอย่างเช่นไทยมีการยุบพรรคการเมือง หรือว่ามีการส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนนะครับเทียบเท่ากับทางประเทศจีน เมียนมาแล้วก็กัมพูชาครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับทางองค์กร Freedom House นะครับซึ่งเป็นองค์กรอิสระของสหรัฐอเมริกา ก็มีหน้าที่ในการติดตามแล้วก็ประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเสรีภาพจากทั่วโลกนะฮะในปีนี้ครับปี 2025 ได้มีการเผยแพร่รายงานการจัดกลุ่มประเทศเกี่ยวกับเรื่องของเสรีภาพเนี่ยนะครับปรากฏว่าประเทศไทยของเราครับถูกลดขั้นนะฮะจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศมีเสรีภาพบางส่วน ปีนี้ถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศไม่มีเสรีภาพนะฮะสาเหตุหลักๆนะฮะก็มาจากเรื่องราวทางการเมืองของไทยนะครับอย่างเช่น การที่พรรคก้าวไกลครับซึ่งเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงข้างมากจากการเลือกตั้งเนี่ยถูกยุบพรรคนะฮะการที่อดีตนายกรัฐมนตรีอย่างคุณเศรษฐาทวีสินถูกปลดให้พ้นจากตำแหน่งนะครับหรือว่ารวมไปถึงการปล่อยตัวผู้ลี้ภัยกลับสู่ประเทศต้นทางนะอย่างล่าสุดก็คือกรณี 40 อุยกูร์ที่ทางการไทยเนี่ยส่งกลับประเทศจีนอันนี้ก็ถูกวิจารณ์นะครับแล้วก็ถูกทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการแบนเจ้าหน้าที่บางส่วนแบนเรื่องวีซ่าด้วยนั่นเองนะฮะการที่ไทยของเราเนี่ยถูกปลดลงมานะครับให้อยู่ในระดับประเทศไม่มีเสรีภาพนะครับก็ไปเทียบเท่ากับทางประเทศจีน เมียนมาแล้วก็กัมพูชาเลยครับไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ